ผู้หมวดหลีครับ คุณชายอยู่ไหนเหรอ
คุณชายอยู่ไหนเหรอ
แม่ ทำไมเขาถึงทำความเคารพผมล่ะ
พระเจ้า นี่ฉันตาฝาดไปหรือเปล่า ทำไมถึงได้เห็นคุณชายตอนเด็กล่ะ
คุณชายอยู่ที่ไหนกันแน่ผู้หมวดลี
ผู้หมวดลี ผู้หญิงคนนี้น่ะ เธอเป็นพี่สาวภรรยาผม ปีนี้อายุ 36 ไม่รู้ไปยุ่งกับผู้ชายคนไหน ถึงมีลูกสองคนนี้ออกมา 36 เธออายุมากขนาดนี้ งั้นคุณชายน่าจะไม่สนใจผู้หญิงคนนี้หรอก แต่เด็กคนนี้เหมือนคุณชายไม่มีผิด ยังไงก็ช่าง พาไปให้คุณชายดูด้วยตัวเองก่อน พรุ่งนี้งานวันเกิดของคุณชาย ท่านผู้บัญชาการมีคำสั่ง ให้เด็กทั้งเมืองสามารถเข้าไปในคฤหาสน์ได้ เพื่อลงอวยพรวันเกิดคุณชาย เพื่อความเป็นสิริมงคล พาพวกเขาไปด้วย ผู้หมวดลีทำแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดสาวแม่ลูกนี่สกปรกมาก โดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้น เป็นผู้หญิงสาวสอนตัวซวยชัดๆ ถ้าไปล่วงเกินผู้บัญชาการเข้าเขารับผิดชอบไม่ไหวหรอกสงสัยในการตัดสินใจของฉันเหรอ ไม่ผมไม่กล้าสงสัยครับ ผมไม่มีข้อโต้แย้งทุกอย่างให้ผู้หมวดลีเป็นคนตัดสินเลยครับ
ใช่ครับ
หลี่จง
อยู่นี่ครับคุณชาย
เราต้องหาต่อ หาให้ทั่ว ยังไงก็ต้องหาเธอให้เจอ
คุณชายครับ เมื่อวานผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ข้อมือมีปลารูปดอกเหมยแต่น่าเสียดายเธอบาดเจ็บเลยดูไม่ชัด
เธออยู่ไหน รีบบอกมา
วันนี้เธอก็จะไปที่คฤหาสน์ครับ ไปร่วมงานวันเกิดของคุณ
รีบกลับไปที่คฤหาสน์
คุณชาย พวกเขานั่นแหละครับ พ่อรักฉัน ฉันก็รักพ่อพ่อรักฉัน ฉันก็รักพ่อ
มีความ
สุขเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกิน
พ่อมีเพียงคนเดียว
แต่
เรามีพี่น้องหลาย
หยุดรถ เร็วเข้า
มีความสุขเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกินคุณพ่อรักฉันคุณพ่อรักฉัน มีความสุขเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกินพ่อมีเพียงคนเดียวแหละเรามีพี่น้องหลายคน
แต่พวกเรา
มีความสุขเหลือเกิน
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่
สุขเหลือเกิน
ดีมาก ร้องได้ดีมาก
พ่อมีเพียงคนเดียวมีความสุขเหลือเกิน
ร้องให้ดังๆหน่อยฉันอยากฟัง
พ่อรักฉัน ฉันก็รักพ่อ ฉันก็รักพ่อ มีความสุขเหลือเกิน
พ่อ คราวนี้ทำบ้าอะไร
หวินเจิง นี่คือสิ่งที่ฉันแต่งเป็นเพลงกล่อมเด็กไว้ให้หลานในอนาคตอ่ะพ่อไหม
พ่อ วันๆพ่อเอาแต่โวยวายอยากจะมีหลาน พ่ออยากให้คนทั้งเมืองมาหัวเราะเยาะผมหรือไง
แกอายุ26แล้วนะไม่แต่งงานเดี๋ยวคนทั้งเมืองก็หัวเราะเยาะ แกต้องแต่งงานมีลูกให้ฉันเดี๋ยวนี้ตอนนี้ทันที
พ่อเรื่องแบบนี้ต้องดูโชคชะตาสิ
เหลวไหล โชคชะตามันจะทำให้ฉันได้อุ้มหลานหรือยังไงฮะ
พ่อ นี่พ่อกำลังหาเรื่องนะ
โอ้ยโธ่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของฉันเจ้าตัวแสบแค่แกมีลูกชายตัวโตๆให้ฉันสักคนต่อไปนี้ฉันจะเรียกแกว่าพ่อเลยก็ได้
คุยไม่รู้เรื่องจริงๆ
ไอ้อากตัญญูแกอยากให้ฉันโมโหจนตายหรือไง
แม่ พวกเขาทะเลาะกันทำไมคะ อย่าพูดอะไรสิลูก
เจ้าเด็กแสบกลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้
พ่อรักฉัน
ฉันก็รักพ่อฉันก็รักพ่อ
จริงๆ แล้วพ่อของเด็กสองคนนี้คือใครกันแน่ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่ทหารชั้นผู้น้อย อย่างน้อยเด็กสองคนนี้ก็ไม่ต้องถูกด่าทอทุกวันเป็นลูกไม่มีพ่อ และไม่ต้องทนลำบากไปกับฉัน
ว้าว แม่ ที่นี่ของกินเต็มไปหมดเลย คึกคักยิ่งกว่าช่วงตรุษจีนซะอีก น้องสาว นี่ขนมหวานที่เธอชอบที่สุด
กินช้าๆระวังติดคอนะ
แม่ แม่ก็กินบ้างสิครับ พวกแกสามคนเป็นผีตายอดตายอยากหรือไง พวกแกสามตัวนี่มันชั้นต่ำจริงๆ เกิดจากผีตายอดตายอยากหรือไง
นี่ใครกัน ทำท่าทางเอะอะใหญ่โตกดอะไรนักหนา
ไม่รู้เหมือนกัน
สภาพจนๆแบบนี้ของพวกแกน่ะ มองแล้วมันน่ารังเกียจจริง
คุณท่านคะ ถ้าท่านผู้บัญชาการรู้ว่านางนี่พาเด็กสองคนนี้มาทำสกปรกในงานเลี้ยง พวกเราจะต้องซวยกันหมด อาจจะตายกันได้นะคะ
ๆ พ่อ รีบตัดความสัมพันธ์กับเธอเถอะนะ อย่าให้เธอลากพวกเราซวยไปด้วย
ได้
พ่อตาครับ ถ้าเธอทำให้ผมโดนท่านผู้บัญชาการลงโทษ ผมไม่เอาพวกคุณไว้แน่
ได้สิ ลูกเขยที่แสนดี ไม่ต้องห่วง ฉันจะลงโทษนะลูกสาวนี่ ไม่ให้เธอลากไปซวย
พ่อ
อย่าเรียกฉันว่าพ่อ นี่แกกล้าพาเด็กสองคนนี้เข้ามาในงานเลี้ยงได้ยังไง แกอยากให้ฉันโดนลงโทษเหรอ
ท่านผู้บัญชาการมาถึงแล้ว
ท่านผู้บัญชาการมาแล้ว
อุ๊ย
ท่านผู้บัญชาการ ท่านผู้บัญชาการ ผู้น้อยหลินหยวนเต๋อ มีเรื่องอื้อฉาวจะรายงาน ลูกสาวหน้าด้านหลินซิ่วหลาน มีลูกก่อนแต่งทำลายศีลธรรม วันนี้เธอยังกล้าพาเด็กสองคนนี้ เข้ามางานเลี้ยงวันเกิด ไม่เกี่ยวอะไรกับผมทั้งนั้นเลยนะ ท่านผู้บัญชาการโปรดตรวจสอบที
ใช่ค่ะ ไอ้พวกบ้านนอกสามคนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราเลยนะคะ
ใช่ใช่
หลีซิ่วหลาน แม่ของเธอก็ตายเพราะเธอนั่นแหละ
เธอคือกาลกินี ใครเข้าใกล้ก็สวย
จริงเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
น่ากลัวมากเลยอย่าไปใกล้นะลูกนะ
ถอยออกมาเร็ว
อะไรเนี่ย
อะไรนะโอ้ยหนึ่งตัวซวยแบบนี้ ยังกล้ามางานวันเกิดของคุณชายอินเจิงอีกโอ้ยมัวทำอะไรอยู่ ไล่พวกตัวซวยสามคนนี้ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
บัดซบเอ้ย วันนี้เป็นงานวันเกิดของลูกชายฉัน พวกแกตั้งใจจะกวนประสาทฉันใช่ไหม ใครก็ได้ เอาออกไปที
เอ้ย เอ้ยปล่อยนะเอ้ย ปล่อยแม่นะ
ปล่อยแม่
ปล่อยนะเอ้ยปล่อยแม่เราไป
ฉันถูกใส่ร้าย
ปล่อยนะ
ปล่อยฉันนะ ท่านผู้บัญชาการ เด็กสองคนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ
ปล่อยแม่นะ
ตัวสวยสิ่งดี
ตอนนี้ท่านผู้บัญชาการกำลังตรวจเข้มเรื่องศีลธรรมสตรีแกยังกล้าทำผิดท้าทายนี่ไม่เห็นหัวท่านเลยใช่ไหม แม่ แม่ครับ
ฉันถูกใส่ร้าย ฉันถูกใส่ร้ายจริง
เธอก็น่าสงสารอยู่นะ พูดมาเถอะ ชู้ของเธอเป็นใคร ให้เขาออกมารับผิด บางทีท่านผู้บัญชาการอาจจะไว้ชีวิตเธอ คุณกล้ารังแกแม่ผม ผมจะขอสู้ตายกับคุณ
ถอยไป กลับเข้าห้องไปซะ
คุณกล้ารังแกแม่ผม ผมจะขอสู้ตายกับคุณ สู้ตาย สู้ตาย
หวินเจิง
คุณจำผิดคนแล้ว ฟังให้ดีนะ ผมชื่อหลินโย่เฉิน โย่ที่แปลว่าคุ้มครองเฉินมาจากหมู่ดาว
เหมือน นี่โคตรเหมือนเลยอะเหมือนหวินเจิงตอนเด็กเป๊ะเลย
จำไว้ให้ดีแล้วอย่าเรียกผิดอีกล่ะ
เฉินเฉินอย่าพูดมั่ว
อาจเป็นเพราะฉันอยากได้หลานมากเกินไปบ้าชะมัดเลย มองใครก็เหมือนหวินเจอตอนเด็กไปหมดเลย เธอคือลูกสาวของนายเหรอท่านผู้บัญชาการกระผมสมควรตายเป็นเพราะผมสั่งสอนลูกไม่ดีสั่งสอนลูกไม่ดีเหรอ โอ้ย
โอ้ยตายแล้ว
คุณท่าน
สั่งสอนลูกไม่ดีเหรอ ทำลายชื่อเสียงลากออกไปเฆี่ยน30 ครั้ง ท่านผู้บัญชาการไว้ชีวิตผมด้วยไม่เกี่ยวกับผมเลย
เรื่องนี้ฉันทำเองรับผิดชอบเองถ้าจะลงโทษก็ลงโทษฉันไม่เกี่ยวกับพ่อของฉัน
ดีมากดีจริงๆมีความกล้าแบบนี้ฉันชอบ ลูกสาวไม่ถูกสั่งสอนเป็นความผิดพ่อเอาออกไปเฆี่ยนท่านผู้บัญชาการโทษนี้ไม่ยุติธรรมเลย คนที่สมควรโดนลงโทษคือไอ้คนนั้นต่างหาก ไอ้ชู้คนนั้นน่ะ แล้วชู้อยู่ไหนเรียกมารับโทษ
ผู้ชายคนนั้น
พูดมาซิชู้คนนั้นอยู่ไหน เขาเป็นใคร
แกพูดมาสิ แกจะลากพวกเราทั้งบ้านไปตายแทนแกหรือไง
รีบพูดมาชู้กับใครกันแน่
พูดมา
ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใคร
นางผู้หญิงไร้ยางอายถึงขนาดนี้แล้วแกจะปกป้องมันอีกเหรอเชื่อไหมว่าฉันจะตีแกให้ตายนะ
เฮ้ยห้ามตีแม่ผมนะ
เฉิน
แล้วก็พ่อของผมไม่ใช่ชายชู้เขาคือวีรบุรุษผู้ปกป้องประเทศ
อ๋อ วีรบุรุษเหรอ
ใช่ พ่อของผมคือวีรบุรุษรอเขากลับมาจากสงครามก่อนเถอะ
วีรบุรุษ ถ้าเขาเป็นวีรบุรุษจริงๆทำไมถึงทิ้งเธอได้ลงคอยังปกป้องเมียกับลูกไม่ได้เลยจะเป็นวีรบุรุษอะไรกันฉันว่านะเขาน่ะก็เป็นแค่คนขี้ขลาด
ห้ามด่าพ่อของผมนะ
ห้ามด่าเหรอ ไม่มีแม้แต่ใบทะเบียนสมรสสักฉบับหาอาหารอิ่มๆให้เธอกับลูกไม่ได้ เขาไม่ใช่คนขี้ขลาดถ้าไม่ใช่คนขี้ขลาดแล้วจะเป็นอะไร
คุณพูดมั่วคุณต่างหากที่ขี้ขลาดขี้ขลาด
พูดว่าไงนะเย้ย ใจเย็น
ท่านผู้บัญชาการโปรดใจเย็นก่อนท่านผู้บัญชาการโปรดใจเย็นก่อน
ขอร้องท่านผู้บัญชาการโปรดไว้ชีวิตด้วยเถอะค่ะท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตาด้วย
แม่นี่ผมพูดผิดตรงไหนกัน
แม่ พี่ชายน่ากลัวมากเลย
ในโลกนี้ ยังไม่มีใครกล้าพูดว่าฉันเป็นคนขี้ขลาดเลย
ท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตาด้วยค่ะเด็กปากตรงปากไว ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างขอท่านเมตตาอย่าเอาโทษพวกเราด้วยไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตด้วยเถอะค่ะ ท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตาด้วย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 
แม่ไม่ต้องคำนับแล้วผมไม่ได้พูดผิดเขาด่าว่าพ่อผมเป็นคนขี้ขลาดทำไมผมจะด่าเขาคืนไม่ได้ล่ะ
เฉินเฉินลูกหยุดพูดนะคุกเข่าลงซะคุกเข่า ท่านผู้บัญชาการโปรดเมตตา
ไหนพูดอีกทีสิ ว่าใครเป็นคนขี้ขลาด
นี่